ถ้าคุณติดอยู่ในรถที่กำลังจมน้ำ คุณจะทำอย่างไร เรามีตัวเลือกให้คุณ2ข้อครับ ข้อแรกคือ เลือกที่จะไม่สนใจเรื่องนี้ ข้อที่2คือ เลือกที่จะไปต่อเพื่อหาทางออกร่วมกับเรา
ยิงกระจก ถูกต้องยิงมุม นะครับ
โชว์อุปกรณ์หน่อยครับ ขอดูอุปกรณ์หน่อยครับ
นี่คือตัวยิงกระจกนะครับ ทำการยิงที่มุมกระจก รถนะครับ
ของมันต้องมีอีกแล้ว
แล้วตัวข้างบนครับอย่าให้อยู่ในน้ำ
มองเห็นไหมครับ
ครับเพราะให้น้ำมันจุกรถ แรงดันลงไป โอเคถุงมือครับ
คลิปนี้เป็นที่สนใจอยู่ในโลกออนไลน์ครับ มียอดแชร์ไปถึง 30,000 กว่าแชร์เลยทีเดียว
อันนี้ครับแล้วก็ทำการช่วย
เราไม่แปลกใจเลยที่ยอดจะสูงขนาดนั้น
นะครับจากวิธีนี้
เพราะเนื้อหาของคลิป
เข้ามาครับ
ได้นำพาคุณให้ไปพบกับทางรอดจากอุบัติเหตุรถจมน้ำได้
โอเคอันนี้ครับแล้วก็ทำการช่วย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการจะเอาชีวิตรอดมาได้ด้วยวิธีการใดๆก็ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ประสบพบเจอด้วยนะครับ
โป่งสรุปแล้ว
เหรอ
เมื่อกี้มีบัตรแล้ว บัตรอยู่กับร้อยเวร
ปิดไฟรถนะครับ นี่ครับคนปิดไฟรถนะครับ ฝาโป่งเนี่ยนะ
ทีมงานเดินทางไปพูดคุยข้อมูลกับประธานชมรม WDRT หรือชมรมกู้ภัยทางน้ำและดำน้ำแห่งประเทศไทย ผู้ที่ฝึกสอนและจัดทำคลิปวิดีโอพิเศษนี้ขึ้นมา
โดนนะครับเอาขึ้นมาก็ได้ครับ เพื่อความเข้าใจเนี่ย คือถ้าไม่หมดสติ อย่างเช่นจริงๆคือตัวนี้ที่ทำคลิปตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยคือเป็นการถ่ายทำคลิปเป็นการแนะนำนะครับให้กับทางเจ้าที่กรณีที่ มีการขอร้องความช่วยเหลือมาเพื่อให้เขาสามารถที่จะบอกและดูวิธีในการที่จะ ให้ตัวผู้ประสบภัยเองเนี่ยที่โทรเข้ามาเนี่ยช่วยเหลือตัวเองก่อน และตั้งจุดเกิดเหตุเพื่อที่จะระหว่างที่จะรอให้เจ้าที่เข้าไปช่วยเหลือเพราะว่าถ้าเกิดรอเจ้าที่โอกาสรอดมันจะน้อยลงเวลามันจะน้อยลงซึ่งอาจจะต้องมีการแนะนำให้เขานะครับเอาตัวรอดโดยเฉพาะอันดับแรกคือ1เราต้องมีการแจ้งให้ทางผู้ประสบภัยทราบถึงเรื่องของสติ นะครับสติ2สถานการณ์เมื่อเราตกน้ำแล้วนะครับปลดสายเบลออกนะครับถ้าเรามีสติอยู่ปลดสายเบลนะครับตั้งสตินะครับถ้าเป็นรถรุ่นที่มีเป็นตัวหมุนรุ่นเก่าใช้สามารถหมุนกระจกได้ก็คือให้รีบเอามือหมุนกระจกเลยนะครับแต่ถ้าเป็นระบบไฟฟ้าระบบไฟฟ้าจะทำงานมันจะเปิดไม่ได้แต่ไฟฟ้าจะถูกลัดวงจรทำให้เปิดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้วิธีการในการเอาหัวเบาะนะครับมางัดนะครับกระจกให้แตกก่อนเพื่อที่จะแล้วก็รีบ ออกมา
ให้เขานะครับนะ งัดนะครับเข้าไปที่ขอบนะครับของ ด้านล่างของกระจกนะครับมันจะมีช่องใช่ไหมครับที่เป็นร่องขอบยางให้แทงนะครับนะเข้าไปแทงเข้าไป ใช่นั่นครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ นะ งัดครับ เป็นการงัดครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กระจกแตกครับแล้วก็ใช้เท้านะครับดันนะครับออกและให้เขามุดออกมาแต่ช่วงที่จะงัดเนี่ยให้เขากั้นหายใจ บอกเขาว่าแนะนำเขาว่าให้เขากั้นหายใจลึกๆเพื่อเตรียมที่จะมุดออกพองัดแตกปุ๊บน้ำไงครับ มันจะดันเข้า แต่อย่าเพิ่งออกตอนที่น้ำเข้ามา บอกเขาว่าให้รอ น้ำเข้ามาก่อน เสร็จแล้วถึงค่อย ออกไป
อุบัติเหตุรถตกน้ำไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวของใครเลยครับ อย่างกรณีของหญิงสาวรายนี้ที่ไม่ชินกับเส้นทางจนรถเสียหลักพุ่งลงน้ำแต่ก็ยังเคราะห์ดีครับที่เธอยังมีสติขณะเกิดเหตุ
รู้สึกมองไม่รู้ว่ามันเป็นทางโค้ง
ไม่รู้เลย
มันเหมือนเป็นทางตรงอ่ะ
ครับ
คือเห็นอีกทีคือ รถมันจะชนเสาไฟอ่ะแล้วไม่ได้ขับเร็วเลยไม่ได้ขับแบบเร็วอ่ะแต่มันเบรกไม่อยู่
เบรกไม่อยู่
คือมันพุ่งมาแล้วพอมันเบรกมันไม่อยู่แล้วอ่ะ มันก็ตึ้งตึ้งตึ้งเลย
แล้วก็พุ่งลงเลย
แล้วก็ลงนี่เลยเบรกยังไงก็เบรกไม่อยู่
แล้วตอนที่เกิดเหตุลงไปในน้ำแล้วเนี่ยช่วยเล่าเหตุการณ์นิดนึงได้ไหมว่าเราออกมาได้ยังไง
คือพอดีเปิดกระจก
ครับ
ก็ไม่ได้คือขับเปิดกระจกฟังคือขับมาเรื่อยๆอ่ะ
ครับ
กินลมไปเรื่อย
ครับ
พอดีมันลงไปแล้วกระจกมันเปิดอยู่ครึ่งนึงพอมันกระแทกแล้วมันก็แตก
พอมันกระแทกแล้วก็แตก
พอมันแตกปุ๊บหนูก็ดันกระจกออกเลย
ดันในส่วนที่มันแตกออกเลย
ใช่
กรณีที่รถตกไปในน้ำใหม่ๆรถจะยังไม่จมลงไปในน้ำทันทีทางเลือกอย่างแรกก็คือการออกมาทางหน้าต่างโดยรีบลดกระจกลงโดยเร็วที่สุดสำหรับกระจกไฟฟ้าแม้รถจะจมน้ำอยู่ ระบบไฟฟ้าต่างๆยังสามารถใช้งานได้อีกหลายนาทีครับ ทางเลือกที่2คือเปิดประตูรถออกมา ทันทีที่รถยนต์นิ่งสงบแรงดันจากภายนอกจะทำให้ไม่สามารถเปิดประตูได้ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือรอให้น้ำเข้ามาในรถในระดับเดียวกับที่อยู่ข้างนอกก็จะช่วยให้ประตูสามารถเปิดออกได้ครับ
น้ำยังไม่ท่วมนะครับเข้าถึงกับด้านบนคือตรงรถนะครับเราสามารถที่จะงัดได้ก่อนเลยถ้าเกิดระดับน้ำสูงนะครับสูงถึงกระจกแล้ว ยังไม่ควรรีบงัดครับ เพราะว่าพองัดปุ๊บจะทำให้น้ำทะลักเข้ามานะครับซึ่งในการงัดเราจะงัดที่กระจกทางด้านข้าง นะครับเราจะไม่ที่ด้านหน้าหรือด้านท้ายนะครับเพราะว่า หนึ่งมันจะมีเรื่องของฟิล์ม นิรภัยต่างๆนะครับซึ่งจะงัดทำให้แตกยากนะครับไปแตกจะติดเป็นเม็ดข้าวโพดนะครับส่วนกระจกด้านข้างตรงนี้นะครับจะไม่ใช่กระจกนิรภัยซึ่งสามารถที่จะแตกนะครับออกได้นะครับเคสแบบนี้บ่อยมากครับนะครับเคสนี้ซึ่งมีทั้งออกข่าวและไม่ได้ออกข่าวนะครับซึ่งจะ มีแทบเกือบทุกวันนะครับเกือบทุกวันอย่างที่เราไปฝึกกันที่ กาฬสินธุ์รอบนั้น ฝึกกันในตอนช่วงเช้าวันแรกคืนนั้นก็มีเคสขึ้นมาเลยครับในกรณีที่รถตกไปในเสียหลักนะครับตกลงไปในคลองระบายน้ำส่งน้ำนะครับ ของเขื่อนลำปาว
ทีมงานกันเลย
นะครับซึ่งทำให้จมน้ำเสียชีวิตไม่สามารถออกมาได้ครับนั่นก็คือเป็นเคสตัวหนึ่งซึ่งเราได้รับแจ้งเราก็ อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับประมาณใช้เวลา30 กิโลในการเดินทางไปซึ่งกลับไปถึงก็อย่างที่บอกครับ ไม่ทันการแล้ว ครับ
อย่างกรณีศึกษาที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรี เจ้าหน้าที่พบรถกระบะหลุดโค้งตกลงไปในคลองและพบผู้เสียชีวิต ในสภาพเท้าข้างหนึ่งทะลุกระจกหน้ารถออกมา ซึ่งคาดว่าผู้ตายน่าจะพยายามใช้เท้าดันกระจกหน้ารถก่อนจะสำลักน้ำจนเสียชีวิต ซึ่งถ้ากรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุจนไม่สามารถเปิดประตูหรือลดกระจกลงได้ขั้นตอนต่อไปคือหาของแข็งมาทำให้กระจกข้างของรถแตก
ตอนนี้ผู้เสียชีวิตนะครับ เป็นชายหนึ่งรายและติดอยู่ภายรถนะครับ
อุปกรณ์นะครับที่อยู่ในรถที่ส่วนใหญ่ที่จะมีกันส่วนมากนะครับก็คือตัวหัวเบาะของรถนะครับซึ่งจะมีขาเหล็กนะสองตัวนี้นะครับเราก็จะใช้ในการแทงนะครับเข้าไปที่ขอบกระจกนะครับให้แน่นนะครับกดล็อก แล้วก็ทำการงัดนะครับเพื่อให้กระจกแตกนะครับหรือนะครับ อาจจะมีบางรุ่นบางคันก็จะมีการตัวล็อกเกียร์ซึ่งตรงนี้นะครับเองก็จะมี ตัวเหล็กนะครับซึ่งสามารถที่ใช้ในการ ทุบกระจกได้นะครับ
แล้วก็ตามผมนะโอเคครับพร้อมครับ
ถ้าสมมติว่าคนที่ติดอยู่ในรถบาดเจ็บอะครับไม่มีแรงเรี่ยวแรงทำไงได้บ้าง
ครับเพราะจริงๆแล้ว ไม่ได้ใช้กำลังเยอะ แต่ถ้าเกิดไม่หมดสตินะครับไม่หมดสติไม่บาดเจ็บรุนแรงเนี่ยขยับร่างกายไม่ได้ นะครับ อันนี้นะครับก็ต้องใช้เนี่ยพวกนี้ไม่ได้ใช้แรงอะไรมากมาย ครับสำหรับการช่วยเหลือนะครับ
ในกรณีที่ผู้บาดเจ็บหมดสติ
เรียกว่าขั้นตอนในการช่วยเหลือนะครับทางน้ำ
ผู้ที่พบเห็นหรือเจ้าหน้าที่
จะมี ตัวแรก
คือกุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกความตายของผู้เคราะห์ร้ายได้
การ ตะโกน นะครับ ช่วยด้วยมีคนตกน้ำ
ดังนั้นหัวใจสำคัญของหลักสูตรกู้ภัยทางน้ำ
และ ให้เขาจับ
คือ
นะครับ
การอบรมให้อาสาสมัครสามารถพูดคุยแนะนำทางรอดให้กับผู้ประสบเหตุ
ที่สี่ นะครับก็คือ แล้วก็จะเป็น
หรือแนะนำวิธีการเข้าช่วยเหลือให้กับผู้ที่พบเห็น
มีเหล็กเชือกให้
รวมถึงการอบรมการใช้อุปกรณ์กู้ชีพ
ก็คือวิ่งนะครับเข้าไป
และยุทธวิธีการกู้ชีพอีกด้วยครับ
อ๋องขัดขืน นะครับดิ้นที่จะจับนะครับล็อกนะครับกันแจ้นะครับ มีสองทางนะครับหนึ่งนะครับ ให้ดันตัวเขาออกนะครับผลักตัวเขาออก ครับ แล้วจับเขานอนหงายและให้บอกเขานะครับว่าใจเย็นครับใจเย็นเราไปช่วยกันแล้วให้อยู่เฉยๆครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ไม่ต้องขืน โอเคดีครับเยี่ยม
แต่ก่อนนี้ผมก็เป็นกู้ภัยอยู่แล้ว ก็เคยช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำแต่ว่าเราติดปัญหาที่ว่าชั่วโมงนั้นเรายังไม่มีความรู้เกี่ยวกับด้านการช่วยเหลือทางน้ำก็ทำให้เราว่ายตัวเปล่าเข้าไปโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ safety ตัวเราเอง ซึ่งหลายคนก็เตือนเหมือนกันว่าการที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะครับมันตัวเราเองต้องปลอดภัยไว้ก่อน การเรียนกับครูเนี่ยในการเรียน Swift Water มันจะทำให้เรารู้เกี่ยวกับเรื่อง ทักษะในการเข้าจุดปลอดภัยหรือเรียกว่าจุด eddy นะครับว่าเราสมควรที่จะนำผู้ได้รับบาดเจ็บไปหลบกระแสน้ำตรงไหน หรือว่าจะขึ้นจากกระแสน้ำยังไง แล้วก็ในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเนี่ยไหลไปตามน้ำเราจะลงไปช่วยยังไง ให้เข้าถึงตัวผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างปลอดภัยนะครับ
ได้ฟังทฤษฎีกันมาเยอะแล้ว เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทีมงานกู้ภัยทางน้ำจัดหนักให้พวกเราได้เห็นภาพกันแบบชัดๆ ที่บริเวณเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ โดยจะจำลองเหตุการณ์รถตกน้ำขึ้นมา ซึ่งภายในจะมีเหยื่อเคราะห์ร้ายเป็นหญิงสาว และเป็นการจำลองสถานการณ์ที่รถประสบเหตุจนประตูและระบบไฟฟ้าขัดข้อง จนไม่สามารถเปิดออกได้ เธอจะรอดจากฝันร้ายนี้ได้อย่างไร มาเอาใจช่วยเธอกันครับ
ตั้งสติ หายใจเข้าลึก3 ครั้ง 2กดสายเบล 3 มา 4เหยียบ ไป ถือ แข็ง
หนึ่งคุณจะต้องตั้งสติให้ดีนะครับประเมินสถานการณ์นะครับ ให้รีบนำออกจากตัวรถให้เร็วที่สุดโดยที่ไม่ต้องห่วงทรัพย์สินหรือของมีค่าในรถนะครับให้ห่วงชีวิตเป็นสำคัญให้ออกจากรถมาให้ได้ก่อนนะครับแล้วอาจจะมาอยู่ที่นะครับฝากระโปรงรถหรือหลังคารถถ้ารถยังไม่ได้จมลงในน้ำนะครับเพื่อที่จะ ลอยตัวได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราว่ายน้ำเป็นก็สามารถที่จะออกมาแล้วว่ายน้ำออกมาได้เลยแต่ในกรณีที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยนะครับมันจะมีตัวอื่นๆอีกถ้าเกิดเรามีเวลาหรือสตินะครับเช่นเบาะรถเองเนี่ยนะครับพื้นเบาะรถที่สามารถที่จะเอาออกมาเป็นอะไรครับ มาลอย มีอะไรที่ลอยน้ำได้ไหม มีแกลลอนน้ำอยู่ไหมเทน้ำออกเอาแกลลอนเปล่ามาก่อนหรือขวดน้ำ เพื่อกอดขวดน้ำ นะครับเพื่อเป็นการลอยตัวเอาตัวรอดนะครับ